สวัสดีค่ะ น้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะ คลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่ เจ็ดร้อยยี่สิบหก ค่ะ เจ็ดสองหก รหัสใส่ไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดทั้งคลิปนะคะ ช่องทางการติดต่อค่ะ ไลน์ ไอ ดี และก็เบอร์โทรใส่ไว้ให้ด้านบนขวามือตลอดทั้งคลิปค่ะ คุณแม่ขางาน อุ้ยอย่าเพิ่งออกนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ตัวนี้ค่ะเป็นสีเขียวเฉดใหม่ เป็นเขียวมะกอกค่ะ ก็ปกติอะสีเดิมๆอะก็มีนะ สีแบบว่าสีชมพูนูดนูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สีเนื้ออะไรอย่างเงี้ยมี แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสีใหม่ ซึ่งก็เลยเราเออใส่สีใหม่มาดีกว่าอะสีดำอะไรพวกเนี้ยมีนะคะ สีแบบปกติอะสีนูดนูดสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยมีนะคะ แต่ว่าอันนี้เห็นว่ามันแบบว่าเป็นสีเขียวแปลกใหม่ที่ส้มไม่ค่อยเอาเฉดเขียวนี้มาค่ะ ส่วนมากจะเป็นเขียวเปลือกข้าวโพด เขียวอ่อน เขียวน้ำทะเลก็จะเป็นเขียวโทนนั้นเนาะ แต่วันนี้นึกครึ้มอะไรไม่รู้แบบอุ้ยเอาวะก็กลัวเหมือนกันแบบว่าคนคนไทยส่วนมากจะกลัวสีเขียวนะคะ แต่ถ้าอย่างนั้นก็หลายคนโทรมาแล้วก็แบบปรึกษาว่าเอาสีอะไรดีแม่คิดไม่ออกเพราะว่าสีชมพูแม่ก็มีเยอะแล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะหนูก็ว่าอ่ะลองสีแปลกใหม่ดูบ้างคุณแม่คะสีเขียวค่ะ ตัวนี้เป็นเฉดเขียวมะกอกนะคะสำหรับใครที่เบื่อเฉดเดิมๆค่ะอยากได้เขียวนะคะอ่ะส้มจัดมาให้สีเขียวค่ะ ตัวนี้จะเป็นงานผ้าชีฟองนะคะ ชีฟองปักฉลุชายเสื้อสวยๆหวานๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับแขนกระดิ่งนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวส้มบอกไซส์ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดรูปแบบกันนะคะ ไซส์ค่ะ ตัวนี้เป็นงาน free size อกเสื้อ สี่สิบสี่ นิ้ววัดได้เต็มนะคะ จากรักแร้ซ้ายมารักแร้ขวาได้เต็ม สี่สิบสี่ นิ้ว ขอคุณแม่อกจริงไม่เกิน สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง อย่าเกินนี้นะ อย่าเกินนี้นะคะ ถ้าเกินแบบ สี่สิบสอง แก่ๆ สี่สิบสาม อะไรเงี้ย ใส่แล้วครับ หนูไม่อยากให้ หนูไม่แนะนำให้เอาไปนะคะ ไว้รอรุ่นหน้าดีกว่าเนาะ พูดตรงๆ อยากให้ทุกคนได้รับไปแล้วใส่ได้ ไม่ได้อยากให้ทุกคนได้รับไปแล้วครับแล้วหลวมอะไรอย่างนี้นะคะ คุณแม่ขาหนูอกจริงค่ะ สามสิบสาม นิ้วนะคะส้มอกจริง สามสิบสาม นิ้วเองนะคะ ก็กำลังใส่เสื้อ free size สี่สิบสี่ ในการรีวิวค่ะ คือจริงๆ free size ค่ะ มันอกเท่าไหร่ก็ได้ ขอแค่ไม่เกิน สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ก็สามารถใส่รุ่นนี้ได้ หนูอกจริง สามสิบสาม สามสิบ นะคะ สามสิบสาม เองก็กำลังใส่เสื้อ สี่สิบสี่ ค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะรูไปตามตัวเรานั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้ค่ะ ความยาวเสื้อวัดจากจุดนี้จนถึงชายเสื้อเลย ยี่สิบสาม นิ้วนะคะ เทียบมาตราส่วนให้หนูสูง หนึ่งร้อยหกสิบ ค่ะ คุณแม่ก็ประมาณสะโพกบนนะคะ ประมาณสะโพกบนสำหรับรุ่นนี้นะคะ แล้วก็ปกติอะงานที่เป็นงานปักฉลุนะคะ งานที่เป็นชีฟองเนื้อพรีเมียมเนื้อดีขนาดนี้ค่ะ เนื้อมันจะแบบดี เนื้อมันจะมีความแบบลื่นแล้วก็มีน้ำหนักประมาณนึงไม่แบบไม่บางๆปิวเนาะ แล้วก็คือที่มันที่มันมีน้ำหนักแล้วก็มีความหนาประมาณนึง เพราะว่าจำเป็นต้องเอาไปปักฉลุด้านล่างแบบนี้นะคะ ซึ่งงานปักฉลุส่วนมากส้มจะขาย เจ็ดร้อยเก้าสิบ ดูจากรุ่นก่อนได้เลยนะคะ รุ่นก่อนยังมีของเลยขาย เจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่ว่าอันนั้นเป็นไซส์ใหญ่ ส่วนตัวนี้มันเป็นมันเป็นไซส์ สี่สิบสี่ มันเป็นไซส์เล็กกว่านิดนึงนะคะ เดี๋ยวส้มลดราคาให้แล้วกันไม่เอาถึง เจ็ดเก้า คุณแม่คะ รุ่นนี้ส้มขายเพียง เจ็ สี่เก้า พอค่ะ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ ก็คือวันที่จัดโปรโมชั่นพิเศษให้อันแรกขายเพียง เจ็ดสี่เก้า บาท เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทได้งานชีฟองปักฉลุ ซึ่งงานปักฉลุอะค่ะ เนี่ยงานที่ข้างล่างเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่างานปักแล้วก็เป็นฉลุที่มันเป็นรูๆเนี้ยคือเรียกว่างานฉลุ ซึ่งปกติงานปักฉลุมันจะแพงกว่างานปักทั่วไป แต่วันนี้พิเศษต่อแรกคือลดราคาให้ จากปกติจะต้องทำมา เจ็ดเก้า ไม่ทำเอา เจ็ดสี่เก้า พอนะคะ และก็ต่อที่สองนะคะ น่าจะถูกใจสายเก็บปลายทางแน่เลย เก็บปลายทางเหมาจ่ายค่ะ เก็บปลายทางเหมาจ่ายในการสั่งซื้อหนึ่งครั้งในการสั่งซื้อครั้งเดียวกันนะคะ ห้าสิบ บาทพอไม่บอกไม่บวกตัวที่สองไม่บวกตัวที่สามและนะคะ ห้าสิบ บาทพอคุณแม่จะซื้อไปเลยสี่สีนะคะ เก็บปลายทางหนูก็ไม่บวกนะคะ ก็คือถุงเดียวกันถ้าใส่ภายในถุงเดียวกันได้นะ ไม่ใช่แบบสั่งมาสิบตัวอันนี้ต้องขออนุญาตแยกถุงจริงนะคะ ไม่งั้นถุงมันจะขาดเนาะคือภายในถุงเดียวกันหนูเก็บหนูคิดเหมาจ่ายสำหรับเดือนนี้นะคะ หนูคิดเหมาจ่ายเก็บปลายทางถุงละห้าสิบบาทพอถ้ามันใส่ได้ ไม่ใช่แบบเออเอามาห้าตัวแล้วมันยัดไม่ได้อันนี้ต้องขออนุญาตจริงต้องขออนุญาตแบ่งถุงจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาให้ด้วยว่าเป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนมีนาคมเหมาจ่ายหนึ่งถุงเก็บไปทางหนึ่งถุงกี่ตัวก็ได้แค่ใส่ได้ถุงหนึ่งอ่ะห้าสิบบาทพอนะคะ เรามาดูรูปแบบรายละเอียดงานบ้างคุณแม่จริงๆตัวเนี้ยงานมันจุ่มจิ๋มน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวดูตัวตัวที่ส้มใส่ก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะตัวนี้น้องด้านคอเนาะน้องจะเป็นงานคอกลมชิดคอนะคะ ซึ่งมีการแต่งนะคะก็คือใช้ผ้าชีฟองนั่นแหละมาจับรูดระบายนะคะ แต่งให้รอบคอเลยทั้งหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบนี้ด้านหลังก็จะมีกระดุมคอเจาะหยดน้ำนะคะ แล้วก็มีกระดุมคอให้สำหรับตัวนี้จะต้องถอดกระดุมคอแล้วก็ติดนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเสื้อชิดคอนั่นเองนะคะ ก็จะชิดประมาณที่ส้มใส่นะคะ น่าจะถูกใจหลายคนที่อยากได้อยากได้งานคอปิดๆนะคะ อยากได้งานคอปิดๆอ่ะนะคะอ่ะอันนี้เลยนะคะ งานคอกลมชิดคอนะคะ มีความแบบแต่งกระดุมกุ้งกิ้งให้รอบคอแบบนี้ด้วยเป็นงานระบายนะไม่ได้คอกลมเฉยๆนะสำหรับแขนก็ไม่ได้มาแบบเรียบๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นแขนแขนต่อแขนต่อรูดระบายปลายแขน ซึ่งตัวนี้ความยาวแขนก็อยู่ที่ประมาณสามส่วนนะคะ ก็เป็นแขนต่อรูดระบายนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นผ้าชีฟองเนาะรูดระบายมายังไงมันก็น่ารักกระลุนกุ้งกิ้งอยู่แล้วแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ รูดระบายให้น่ารักน่ารักแบบนี้เนาะเวลาใส่มันก็จะแบบรูดน้อยๆนะคะ ไม่ได้รูดเยอะไม่ได้เป็นงานเสื้อออกงานที่มันต้องพองต้องบานต้องจีบนะคะเป็นเป็นเสื้อแบบเสื้อใส่เล่นเสื้อไพรเวทเนาะอ่ะก็ประมาณนี้นะคะ สวยงามประมาณนี้ค่ะสำหรับแขนนะคะรูดแบบว่ากำลังสวยกำลังดีกำลังหวานเนาะและก็ตัวนี้นะคะ พิเศษของเขาเลยรุ่นนี้จะเป็นงานปักฉลุนะคะชายเสื้อนะคะ ให้ปักฉลุชายเสื้อด้านหน้าแล้วด้านหลังก็คือจะเป็นเรียบๆแบบนี้นะ อันนี้ด้านหลังจะเป็นเรียบๆนะคะ แต่ว่าด้านหลังก็คือเขาจะเป็นงานชีฟองเนี่ยค่ะ น้ำหนักเขาเห็นไหมคะเขามีน้ำหนักกำลังดีนะคะ รุ่นนี้แล้วก็มัน เป็นผ้าชีฟองยับยากด้วย นี่ผ้าไม่ต้องรีดอีกแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นชีฟองบอกเลยว่าเป็นชีฟองเนื้อดีไม่ต้องรีดนะคะ ขยำให้ดู นี่เห็นไหมคะ ชีฟองเนื้อดีผ้าไม่ต้องรีดค่ะคุณแม่คะ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็นงานปักฉลุนะคะ เป็นปักฉลุลายนี้นะคะ อันที่มันเป็นปักฉลุก็คือมันปักให้มันเป็นลวดลายแบบลายดอกลายอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็รูๆแบบนี้ค่ะ ก็คือเขาเรียกว่าเป็นงานฉลุเนาะ ก็คือเป็นงานปักฉลุนั่นเอง ซึ่งมันจะราคาแพง ค่าแรงจะแพงกว่างานปักปกตินะคะ งานตัวนี้ก็คือสวยดูดีคุมโทนแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบงานที่มันสุภาพเรียบร้อยหวานๆ แต่ว่าไม่ชอบสีสันฉูดฉาดแบบว่ามีลายปักเยอะเกินไปเยอะสีเกินไปแม่แบบอู้เขินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สีมันเยอะเกินหลายคนนะ หลายคนชอบสีสันสดใส หลายคนชอบสีเรียบๆรางเนื้อชอบรางยา อันนี้ถ้าคุณแม่ชอบงานเรียบร้อย หวานๆแบบดูผู้ดีต้องรุ่นพวกนี้เลยนะคะ รุ่นงานปักฉลุนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้ละเอียดทั้งตรงคอตรงแขนนะคะ แล้วก็ตรงงานปักฉลุชายเสื้อด้านล่าง แถมเป็นผ้าที่ไม่ต้องรีดอีกต่างหาก ขยำให้ดูอีกรอบนึงนี่นะคะ ผ้าไม่ต้องรีดนะคะ เนื้อผ้าชีฟองดีมากจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เอามาให้ทั้งหมดสี่สีนะ สีแรกที่พูดไปแล้วว่าสีนี้จะเป็นสีที่ ไม่สำหรับชีฟองไม่น่าจะเคยเอามาสีเนี้ยเท่าที่ดูจำได้จริงๆนะเจ็ดร้อยกว่ารุ่นนะคะ ที่ขายกันมาใน YouTube ไม่น่าจะเคยเอาสีนี้มานะคะ น่าจะเป็นชีฟองเฉดสีอื่นสำหรับสีนี้นะคะ เป็นเขียวที่แบบอ้าลองดูนะคะ เบื่อเผื่อคุณแม่เบื่อสีเดิมๆต้องเอาสีเขียวมาให้ค่ะอ่ะสีเขียวเข้มค่ะ แต่มันไม่ได้มืดนะ มันไม่ใช่แบบเข้มแบบมืดๆนะคะ มันเป็นความแบบมันเป็นสีเฉดเขียวเข้มอะแต่ว่ามันไม่ได้มืดนะอ่ะลองเทียบดูได้เลยนะคะ นี่และแมทกางเกงขาว เลิศทาปากแดงนะคุณแม่เลิศเลยเฮงแน่นอนนะคะ เขียวเหนียวซับนะคะอ่ะถ้าใครสนใจสั่งรหัสเจ็ดสองหกและตามด้วยสีเขียวนะคะ นี่วันนี้แบบอยากให้มันเด่นก็เลยแบบใส่เข็มกลัดเพชรมาด้วยนะคะ จริงๆรุ่นนี้คือแบบแต่งตัวง่ายมากด้วยความที่เขาอย่างที่บอกไปว่าเขาไม่มีสีอื่นนะคะ คุณแม่จะ match สร้อย match เข็มกลัด match ต่างหูอะไร match ง่ายมากแล้วก็ขึ้นด้วย ก็จะได้ลุคประมาณนี้เนาะอ่ะสีต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็นเฉดชมพูค่ะสำหรับตัวนี้จะเป็นเฉดสีชมพูนูดนูดนะคะ เป็นชมพูนูดอันนี้คือสีผู้รากหมากดีมากนี่นะคะ สวยมากนะคะ confirm ว่าผ้ารุ่นนี้ ไม่ยับจริงๆนะคะ ไม่ต้องรีดนะอ่ะสีชมพูค่ะ สีต่อมาจะเป็นสีดำนะคะ ติดสีดำมาให้สำหรับคนที่อยากเก็บงานสีดำนะ อันนี้ก็คือจะเป็นดำมันจะไม่มีส่วนไหนเห็นเนื้อเราค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นผ้าทั้งตัวเลยนะคะ อันนี้ก็คือการตีเรื่องความสุภาพเรียบร้อยนะคะ สีดำค่ะ และที่สำคัญคือสีนี้ใส่แล้วคือขับผิวมาก เพราะมันจะแบบเป็นสีเนื้อเนื้อนูดๆมันจะกลืนไปกับผิวเราเลยเนาะอ่ะสีนูดหรือสีเนื้อค่ะ สีนี้ก็ชัด เห็นไหมไม่ต้องรีดเลยนะคะถ้าใครถูกใจนะสั่งรหัสเจ็ดสองหกนะคะเดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนอีกสามสีให้ดูค่ะและอันนี้จะสีเขียวค่ะชอบมาก สีเขียวอ่ะมีซับในนะคะมีซับในด้านหน้าด้านหลังไม่มีนะคะเพราะว่าด้านหลังก็คือมันจะเป็นผ้ามันจะไม่บางอยู่แล้วเนาะด้านหลังไม่มีซับในนะคะด้านหน้ามันจะมีงานฉลุตรงนี้ค่ะก็เลยมีซับในให้นะคะเพื่อไม่ให้ตรงนี้มันโป๊นะคะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีรหัสเจ็ดร้อยยี่สิบหกค่ะรหัสเจ็ดสองหกค่ะส้มใส่มาให้ดูจะเป็นสีชมพูนะคะตัวนี้จะเป็นสีชมพูออกชมพูนูดนูดคุณแม่ค่ะชมพูนูดนูดเนาะหวานละมุนมากนะคะและก็แมทกางเกงขาวก็จะได้ลุคสวยหวานประมาณนี้นะคะอ่ะตัวนี้นะคะ แขนเนาะแขนตัวนี้มันจะมีความรีดให้มันเป็นแบบมนๆก็ได้นะคะซึ่งว่าแขนมันก็มีความแบบนี่ผิวๆบางๆนะคะตามสไตล์ชีฟองนะคะร้อนๆแบบนี้เนาะอ่ะเสื้อแบบ ร้อนๆแบบนี้เนาะไม่ลินินไม่ชีฟองก็ฝ้ายประมาณนี้นะคะใส่สบายระบายอากาศได้ดีนะคะสีชมพูค่ะคุณแม่อย่าลืมเผื่อไซส์นะตัวนี้เป็นงาน free size อกเสื้อเนี่ยวัดได้เต็มอ่ะสี่สิบสี่นะคะแต่ส้มขอไม่อกจริงไม่เกินสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองใส่ได้อย่าเกินสี่สิบสองนะไม่งั้นจะคับนะคะถ้าเกิดว่าเกินสี่สิบสองเดี๋ยวรอดูรุ่นถัดไปดีกว่าค่ะก็ราคารุ่นนี้พิเศษอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะปกติงานชีฟองปักฉลุส้มจะขายอยู่เจ็ดร้อยเก้าสิบวันนี้ไม่ขายนะแล้วก็จัดโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้ด้วยนะคะเก็บปลายทางภายในห่อเดียวกันนะคะส้มคิดแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะคุณแม่รับไปสักสองสีก็ได้ค่ะนะคะประหยัดค่าเก็บปลายทางค่ะก็ ส้มใส่อยู่คุณแม่สั่งสีเนื้อนะคะสั่งสีเนื้อหรือสีนูดก็ได้ค่ะสีนี้ส้มว่ามันก็ทำให้แบบว่าดูลุคคลีนลุคสว่างเนาะเพราะว่ามันจะแบบกลืนๆไปกับสีผิวเรานะคะก็ดูสะอาดตาดูคลีนตามากๆเลยแบบนี้แล้วก็สีนี้จริงๆแมทกับกางเกงง่ายด้วยนะคะแต่ก็ใส่โทนสว่างดีกว่าก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะหรือว่าถ้าท่าไหนใส่กางเกงแมทน้ำตาลส้มว่าก็สวยนะคะแบบน้ำตาลเฉดให้มันเข้มกว่านี้นิดนึงอะค่ะก็สวยเนาะแต่ว่าดำอันนี้ใส่เข้าอยู่แล้วนะคะสีขาวอย่างเงี้ยเข้าอยู่แล้วนะคะตัวนี้สีเนื้อหรือสีนูดค่ะ สะอาดตาละมุนตามากเลยนะคะสำหรับสีนี้เนาะอ่ะคุณแม่คะถ้าถูกใจนะคะตัวนี้สั่งรหัสเจ็ดสองหกค่ะ ร้อยยี่สิบหกค่ะสีสุดท้ายแล้วตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะสีดำนะคะตัวนี้พูดถึงความสุภาพเรียบร้อยใส่ไปงานขาวดำได้แน่นอนนะคะเป็นสีดำล้วนดำสนิทนะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะด้วยความที่เขาไม่มีส่วนไหนที่เห็นเนื้อเราเลยนะคะนี่นะคะทั้งแขนนะคะทั้งตัวไม่มีส่วนไหนเห็นเนื้อเลยนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้สุภาพเรียบร้อยแน่นอนแต่ถามว่าหนาหนักร้อนไหมไม่นะคะด้วยความที่เขาเป็นงานผ้าชีฟองเนาะตัวนี้เลยค่ะคุณแม่คะนี่นะคะด้านล่างจะเป็นงานปักฉลุเหมือนกันนะอันนี้นะคะเดี๋ยว แต่ว่าแต่ว่าด้านหน้าค่ะก็คือเขาจะมีซับในให้นะคะนี่อันนี้นะคะเห็นไหมคะมันจะมีงานปักฉลุเหมือนกันนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมนะคะรุ่นนี้เลยนะคะถ้าใครชอบโอเคไซส์นะคะตัวนี้เป็น free size อกเสื้อสี่สิบสี่นิ้วค่ะคุณแม่ขออกจริงอย่าเกินสี่สิบเอ็ด สี่สิบสองนะใส่รุ่นนี้ได้ความยาวอยู่ที่ยี่สิบสามนิ้วนะคะเทียบมาตรส่วนตัวหนูสูงหนึ่งร้อยหกสิบก็ประมาณสะโพกบนประมาณเนี้ยค่ะประมาณสะโพกบนครึ่งสะโพกประมาณนั้นนะคะจริงๆก็ถามว่ากำลังดีเนาะมันไม่ได้ยาวรุ่มร่ามโค้งไปเกินจนมันไม่ได้ยาวรุ่มร่ามจนดูโค้งเกินไปนะคะก็กำลังดีกำลังสวยเลยค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทและก็โปรโมชั่นต่อที่สองก็คือเก็บปลายทางค่ะไม่ว่ากี่ตัวค่ะภายในห่อเดียวกันคือการจะส่งครั้งเดียวกันนะคะห่อเดียวกันนะคะห้าสิบบาทพอนะคะไม่มีไม่ต้องบวกเพิ่มตัวที่สองตัวที่สามแล้วค่ะนะคะถ้าคุณแม่ถูกใจทั้งสี่ตัวก็รับไปเลยทั้งสี่ตัวค่ะเดี๋ยวหนูจะส่งให้นะคะอ่ะก็มีสี่สีตามนี้นะคะถ้าถูกใจคุณแม่รอดูภาพนิ่งท้ายคลิปได้เลยนะคะหรือว่าย้อนคลิปดูไปมาก็ได้ว่าชอบสีไหนที่สุดแต่ต้องบอกเลยว่าค่ะรหัสเจ็ดสองหกนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะเนี่ยเห็นไหมคะเวลาแขนยกอะไรอย่างเงี้ยก็สวยหวานด้วยเนาะก็ประมาณนี้นะคะ